มีลงไหม ไม่ไม่มีเลยฮะ ผมพยายามถามหลาย ๆ หลาย ๆ ที่ว่ามีลอกไหมเพราะผมอยากรู้ว่ามีเผื่อเขาแบบฟลุกฟลุกมาลอกนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ๋อแล้วโทษนะครับ ปัญหาที่พื้นที่ตรงเนี้ยมันมีมีไหมครับ อย่างเช่นไฟไฟดับดับติดติดหรือไฟไม่พออะไรเงี้ย
น้ำโดยมากน้ำ
ส่วนใหญ่มากเป็นน้ำใช่ไหมอ่าปัญหาเดียวกับพี่บ้านเมื่อกี้เลย <laughs> ผมถามมาแล้ว ผมขออนุญาตเอาไปตีแผ่ลงใน ให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ได้รับรู้นะครับผม เพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่เชื่อว่าน้ำยังเข้าไม่ถึงไฟยังมาแบบไม่ถึง
ยืนนั่งก็ได้
<laughs> ผมผมไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจผมเกรงใจนะผมคุยตรงนี้ได้ไม่เป็นไรครับผม
นี่เบอร์สามนี่เป็นหมอใช่ไหม
หมอเบอร์ห้าครับ ขออนุญาตครับผม นี่ครับ
เบอร์ห้าเหรอคะ
หมอเบอร์ห้าหมอธีรชาติเบอร์ห้าหมอมุสัง
อ๋อ หมอสาม
ใช่ใช่ขออนุญาตครับลุง นะฮะ
ลุง
พี่ก็ได้ครับผม <laughs> คือผมอะเกียรติรักษ์ผมอะอยากจะให้ เปลี่ยนเปลี่ยนสักที เปลี่ยนให้แบบว่าผมเห็นกรุงเทพเขาเจริญ จังหวัดอื่นๆเขาเจริญกันหมดแล้ว แล้วมันถึงคราวที่สุราษฎร์ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เนี่ยเหมือนหน้ามีกล้องวงจรปิดใช่ไหม ดูว่าบ้านมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะผมอยากจะผลักดันให้แบบว่าเราสามารถใช้โทรศัพท์แจ้งปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้ พอน้ำไม่แรงปุ๊บแล้วก็แจ้งเลยว่าน้ำไม่แรงบ้านตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปในระบบ แจ้งเข้าไปปุ๊บส่วนกลางก็เออน้ำไม่แรงเกิดจากอะไรเขาจะได้หาคำตอบให้ ไม่ใช่แบบว่า เดี๋ยวต้องไปแจ้งน้ำอ่ะสมมติแจ้งน้ำทีหนึ่งถนนแจ้งโกโยธาทีหนึ่ง เหตุการณ์ต่างๆต้องไปแจ้งนู้นแจ้งนั่นแจ้งนี่
โดยมากในนู่นนะตอนเย็นต่อไหล
ตอนเย็นตอนไหล
ห้าโมงกว่าหกโมง
เออ ผมจะถามตอนเช้าไม่ไหล
ไม่ไหล
ผมถามบ้านนู้นเขาก็บอกไม่ไหลบ้านนี้ก็ไม่ไหลเหมือนกันใช่ไหม น้ำประปานะครับน้ำประปาโครงสร้างพื้นฐานนะฮะ อ่ะ แล้วมีปัญหาอื่นไหมครับอย่างเช่นไฟติดติดดับๆหรือว่าไฟยังปกติหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้
ปกติ
<laughs> ไฟปกติใช่ไหมโอเคนะผมพยายามผมถามไงเพราะว่าบ้านหลังนู้นเขาบอกว่าไฟของเขาแบบไม่พอ
ได้โอ้บ้านหลังนู้น
ผมก็ ใช่ใช่ บ้านหลังนู้นผมไปถามมาทุกพื้นทุกทุกตรงเนี้ยตั้งแต่ป้าที่มีสวนอยู่ตรงนั้นเขาบอกสวนสามสิบสองปีมากกว่าอายุผมสองปี ผมสามสิบ
สามสิบ
ใช่แต่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น
นี่อยู่ที่ไหนคะ
ผมอะครับผมอยู่ทุ่งกง
ที่ไหน
อะไรครับ ขอโทษ ผมอยู่ทุ่งกงแล้วก็ผมอะทำงานอยู่ในเมือง ผมก็พยายามดูข่าวอะไรพวกนี้แหละเป็นคนชอบการข่าวการเมือง
ได้
แล้วพอมีโอกาสปุ๊บผมก็เลยไปสมัคร
อืม
แล้วก็ได้มาลงตรงนี้ ไม่รู้ท่าไหนก็มาลงตรงนี้แล้วก็เลยมาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเกิดขึ้นจริงผมมาตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ผลักดันให้แบบว่าทุกอย่างมัน มัน ถ้ามันมันดีขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยๆเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยมีกันทุกบ้าน ปัญหามีทุกบ้าน น่าจะเป็นเรื่องแรกที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ได้
แต่ว่าน้ำนี้ถ้าว่าใช้หุงข้าวหุงอะไรไม่ได้ ก็แต่
หุงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็แต่ซักผ้าได้ได้
ซักผ้านะ
ใช่
นี่ซักผ้าแล้วอาบได้ไหมครับบางครั้ง
ผ้าล้างถ้วย อาบได้แต่ว่าคือว่าน้ำมันเป็น อะไรกรดอะ
ดำดำขุยขุย
น้ำมัน
โอวัลตินไหมหรือว่า
ไม่ใช่เป็นโนตินแต่ว่าน้ำมันถ้าหุงข้าวแล้วเนี่ย
หินปูนเยอะว่างั้นแหละ
หินหินปูนเยอะใช่ไหมครับพี่
หม้อ อ่า
อืม หินปูนเยอะนะ น้ำหินปูนเยอะ ใครบอกว่าน้ำสะอาด เดี๋ยวโดนตีเลย เดี๋ยวโดนตีจริงๆ <laughs> โอเคครับผมนะ
นี่มากี่คนเหรอ
อ๋อ ผมมาก็สี่คนครับผม เป็นบ้านหมดเลย แม่พ่อแล้วก็นี่น้องชายผม <laughs> อันนี้ก็ผมเอง
อ๋อ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะฝากเรื่องร้องเรียนอะไรอ่ะ สามารถสแกนเอาโทรศัพท์สแกน แล้วก็คุยได้หรือไม่ก็พิมพ์มาในช่อง TikTok ผมก็ได้ครับผม ผม
ลูกสาวดูเก่งเรื่องน้ำเรื่องอะไรมันนั่นหมดถ้าไม่ไหลมันก็นั่นไป
สามารถตามเรื่องได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ามีคนมีฝีมือนะในบ้านเนี้ย แม่ นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปจัดการตามให้ได้นะ
แบบว่ากลางวันเราซักผ้าไม่ได้คือว่าข้างเย็นนู้นก็ซัก
ต้องเย็นนะ
แล้วเอามาตากตอนเช้า
เนี่ย
แล้วยังยังเป็นยังไง
คำถามของวันนี้นะครับทำไมน้ำใช้ได้แค่ตอนเย็น ตอนเช้าเขาทำอะไรกันอยู่
อ๋อเข้าไปกินข้าว
ถามเขาไม่ถาม <laughs> โอเคครับผมนะ ขอบคุณมากครับ ผมเกียรติรักษ์เบอร์สามหมอธีรชาติหมอมุสังเบอร์ห้าครับผม
ครับ
สุราษฎร์ต้องเปลี่ยนต้องดีกว่านี้ได้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม